CGNTV ประเทศไทย ก่อตั้งศูนย์การผลิตขึ้นในปี คริสต์ศักราช สองพันเก้า ที่สำนักงานสภาคริสตจักรในประเทศไทย กรุงเทพมหานคร และเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช สองพันสิบ เพื่อเป็นศูนย์กลางประกาศข่าวประเสริฐในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ CGNTV ไทย มุ่งเน้นผลิตรายการที่มีคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างชีวิต christian และประกาศข่าวประเสริฐในประเทศไทย โดยมีทั้งรายการที่ CGNTV ไทยเป็นผู้ผลิต และรายการที่ผลิตจาก CGNTV ต่างประเทศ รายการที่ CGNTV ไทยเป็นผู้ผลิต รายการ Living Life รายการเฝ้าเดี่ยวที่จะนำคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกๆเช้า โดยมีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดพระคำของพระเจ้า ให้เราใกล้ชิดและตีสนิทพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน
ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life
รายการพระคำในใจ
ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ
รายการพระคำในใจเป็นรายการที่นำเสนอพี่น้อง christian หลากหลายอาชีพ ที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตมาแบ่งปัน และพูดคุยในรายการ เพื่อหนุนใจให้พี่น้อง christian มีกำลังในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไป รายการสัมมนา รายการที่จะนำคุณเข้ารับการหนุนใจ เติมพลังฝ่ายจิตวิญญาณกับสัมมนาต่างๆ และวิทยากรที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ นอกจากนี้ CGNTV ไทยยังมีรายการที่ผลิตจาก CGNTV ต่างประเทศ เพื่อตอบสนองชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแก่พี่น้อง christian อีกมากมาย สามารถรับชมและติดตามข่าวสารได้ที่ thai ดอท ซี จี เอ็น ที วี ดอท เน็ต ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ยูสเซอร์ สแลช ซี จี เอ็น ที วี ไทยแลนด์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซี จี เอ็น ที วี thai CGNTV ไทย สถานีโทรทัศน์เพื่อรับใช้คนทั่วโลก